สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว นอกจากการรับประทานหน่อไม้แล้วไผ่ยังเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายที่จังหวัดมหาสารคามชาวบ้านที่นั่นมีการฝึกทักษะเชิงช่างและงานฝีมือโดยการนำไม้ไผ่มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เช่นโต๊ะเก้าอี้หรือศาลาพักร้อนและส่งไปขายเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองสาขาวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
เก้าอี้ไม้ไผ่ที่เห็นอยู่นี้ต้องผ่านขั้นตอนการเลือกไม้ไผ่ โดยเริ่มจากการนำไม้มาวัดให้ได้ขนาด ก่อนที่จะนำมาเจาะและประกอบให้ออกมาเป็นชิ้นงาน
เก้าอี้เนาะเก้าอี้หนึ่งตัวก็มีสี่ขาใช่ไหม ขาหน้าจะต่ำแล้วขาหลังสำหรับเป็นพนักพิงที่มันอาจจะสูงขึ้นมาประมาณสัก70หรือ80เซนเนี่ยเนาะ แล้วก็ทำความสะอาด เสร็จแล้วก็เราก็มาตัดเนาะคือขั้นตอนการทำเสา แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ก็คือเจาะ ให้เป็นรูสำหรับฝังไม้เข้าไปอ่ะ เข้าไปลึกประมาณสัก4 เซน หรือ3 เซน ก็มาประกอบ
เก้าอี้ตัวนี้ต้องใช้เวลาในการทำ1วัน ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่อย่างบ้านน็อกดาวน์จะต้องใช้เวลาหลายวัน เพราะเป็นงานชิ้นใหญ่และต้องใช้ช่างหลายคน
หลักๆนะก็คือ ขอนแก่นนี่จะเยอะ ขอนแก่น แล้วก็ อย่างว่าเนาะมันก็ย้อนกลับไปจากแหล่งไม้ที่เรามาจากอุบลยโสอย่างเงี้ยมันก็จะย้อนไปยโสบ้าง ยโสนะเป็นบ้านส่วนมากเราจะส่งที่วัดนะวัดป่าประมาณ100 กว่าหลัง ยโสอุบล ก็มีบ้างป่าปลายแต่หลักๆหนักๆตอนนี้คือขอนแก่น101ตรงนี้เพราะ จะไม่มีคนทำ แล้วก็โคราช ชลบุรีก็มีบ้างป่าปลาย
การส่งขายเก้าอี้ไม้ไผ่ของที่นี่ ส่งขายในราคาหลายพันบาท และเป็นงานหัตถกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ แต่ถ้าทางวัดและโรงเรียนรับซื้อจะลดราคาเป็นพิเศษ
ส่งเสริมให้เขามีรายได้เพิ่มหรือเป็นรายได้หลักก็ว่าได้ส่วนมากจะเป็นเสริมแล้วพอเป็นเสริมปุ๊บก็จะมาเป็นหลักเลย ซึ่งปกติเขาไม่มีงานทำโตเตไปโตมาก็มาทำตรงนี้และอีกอย่างหนึ่ง บางคนก็ไม้ไม่รู้จะทำอะไร ก็มาขายให้เราบางทีชาวบ้านถ้าเราไม่ทำตรงนี้ปุ๊บ ไม้ไผ่เขาก็จะเผาทิ้งบ้างอะไรบ้างซึ่งมันเกะกะจะปลูกบ้านจะปลูกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เสียผลประโยชน์ไปเลยเราก็จะรับซื้อเขามาทำนี่
เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ของที่นี่นับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และยังเปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ ซึ่งจะต้องมีพรสวรรค์และมีใจรักในอาชีพอีกด้วยค่ะ
นอกจากเป็นการสร้างรายได้แล้ว ที่นี่ยังเปิดโอกาสให้คนในชุมชนที่สนใจได้ฝึกทักษะอาชีพ และพัฒนารูปแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นรูปทรงต่างๆ ด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ